สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอน หาถุงมือชาร์จนะครับ ถุงมือชาร์จถุงมือนี้นะครับ อุ้ยแหลก ถุงมือชาร์จนี่เอายังไงหรอครับ ให้ทุกคนนะครับ ไปหยิบถุงมือ snow มาก่อน snow หรือ slow เนี่ย ไม่ได้อ่านนานละ และให้เพื่อนของเรานะครับ หรือใครคนอื่นนะใช้ Overkill นะครับ และให้เราใช้ถุงมือ snow ตบ5ครั้ง โดยที่ถุงมือติดไฟแบบนี้นะครับ ถ้าตบ1ครั้งแล้วถุงมือมันจะไม่ติดไฟนะ ที่ผมไม่ทำเพราะว่ามันอันนั้นครับมันไม่มีคนใช้ ฟังดีๆนะครับ ใช้ถุงมือ snow ตบคนที่ใช้ถุงมือ Overkill นะครับ พอเราตบปุ๊บเราก็จะนับ1นะครับ เพราะว่า ไฟของ Overkill จะดับนะครับ แล้วก็ให้มันไฟแบบไฟออกมาเสร็จแล้วก็ตบต่อนะครับ ตบก็2ตบแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนครบ5นะครับ และทุกคนก็จะได้รับแบชมานะครับ มาครับ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันนะครับ เราก็จะมาหาถุงมือโปเตโต้ด้วยนะครับ เพราะคลิปก่อนนี่เราทำถุงมือ อะไรวะ จำไม่ได้ละ เป็นถุงมือ ถุงมือฟองสบู่ นี่ครับ skill มันก็จะเป็นงี้ครับ ชาร์จแล้วก็ปล่อยครับ โดนคนจะมาใกล้ๆผม ผมก็ต้องหลีกเลี่ยง โอ้ยเลื่อนตกดีกว่า ไป เดี๋ยวไปเอาถุงมือโปเตโต้กันก่อนนะครับ ถ้าผมไม่เอามันคลิปนี้ก็น่าจะจบนานนะครับ ถุงมือโปเตโต้นะครับ ให้เราใช้ถุงมือสลับนะครับถุงมือสลับอันนี้ ถุงมือย้อนกลับนี่แหละเป็นถุงมืออูโน่นะครับ เป็นแบบของอูโน่ ให้เราหยิบมานะครับ และให้เพื่อนของเราอ่ะใช้ถุงมือฟองสบู่ ฟองสบู่นะครับ ให้เพื่อนของเราใช้ถุงมือฟองสบู่ พอเราต้องเข้าไปใน arena ก่อนนะครับ เสร็จแล้วมาอยู่ตรงนี้นี่สมมติเพื่อนของเราอยู่ข้างหน้านะครับ แล้วเพื่อนเรากดถุงมือฟองสบู่แบบสบู่กำลังฟองของมันอะกำลังลอยมาหาเราปุ๊บให้เรากด E นะครับ พอมันโดนตัวเราปุ๊บเพื่อนเราก็จะมันจะโดนเพื่อนเราแทนนะครับแล้วก็จะได้รับแบชมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรีวิวถุงมือโปเตโต้กันก่อนเลยนะครับถุงมือโปเตโต้จะไม่ได้อยู่ในนี้นะครับมันจะอยู่ใน สีฟ้าและให้ทุกคนนะครับ หยิบมันจะอยู่ตรงนี้ หยิบเลยนะครับเสร็จแล้วก็ฆ่าตัวตายนะครับ ฆ่าตัวตาย เสร็จแล้วก็เดินไปตบคนแบบเวอร์เวอร์นะครับ เวอร์เวอร์แบบเวอร์เลยอะทุกคน ตบเลยครับ นี่ครับ ก็จะมีโปเตโต้อยู่บนหัวนับถอยหลังนะครับ ถ้าเวลาหมดก็จะระเบิดนะครับ หรือว่าถ้าเขาส่งให้คนอื่น ส่งก็คือตบนั่นแหละ ตบให้คนอื่นอะ มันก็จะกลับแบบให้คนอื่นเลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบ ไม่ พูดผิดครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ โอ้ย พูดผิดอีก คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดใจ กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มาเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย